สลับไปดูเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างนะคะตำรวจอุดรธานีปิดป่าไล่ล่าระทึก4เงินกู้นะคะที่ตั้งแก๊งกันแล้วก็มีการจับพี่สาวของลูกหนี้เนี่ยเรียกค่าไถ่เนื่องจากแค้นที่น้องสาวเนี่ยกู้เงินมา6
โอ้
ปีแต่ไม่ยอมส่งเงินคืนให้
สี่แก๊งเลยเหรอ เออ
คือนอกจากจะมีการไปข่มขู่ที่สำคัญครั้งนี้ถึงขั้นจับตัวไปเรียกค่าไถ่ค่ะล่าสุดเหยื่อยังอาการสาหัสเดี๋ยวไปดูคลิปเหตุการณ์นาทีจับกุมก่อนค่ะ
ครับ
โอเคโอเค มีทำนี่ครับ ไปท่าดิ มีท่าเพิ่นบ่ขึ้นมาเด้ครับอ้าย อยู่นิ่ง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 
นี่ค่ะอุกอาจมากๆนะคะเป็นจังหวะที่ตำรวจสืบสวนภูธรภาค 4 ชุดสืบสวนสภ.จังหวัดอุดรธานีนะคะควบคุมตัว4ผู้ต้องหาแก๊งเงินกู้หลังก่อเหตุจับกุมนางสาวสถิธรหรือว่าติ๋มอายุ 53 ปีชาวบ้านในพื้นที่อำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีไปเรียกค่าไถ่หลังจากที่น้องสาวของคุณติ๋มเนี่ยกู้เงินไป 200,000 บาทเมื่อปี 2561 แต่ว่ายังไม่ใช้หนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากมีการบุกไปจับตัวนางติ๋มเรียกค่าไถ่เมื่อวันที่ 8 กันยายนนะคะโดยกลุ่มแก๊งเงินกู้บุกเข้าไปจับตัวนางติ๋มที่บ้านพักจากนั้นนำตัวขึ้นรถกระบะแล้วขับหลบหนีไปเรียกค่าไถ่แต่สุดท้ายไม่รอดนะคะถูกตำรวจจับกุมได้ทั้งหมด4รายประกอบด้วยนายบรรพตหรือเสียโกยหัวหน้าวางแผนจับตัวนางติ๋มเรียกค่าไถ่นางสาวจิรปรียานายฤทธิชัยและนายพเยาโดยตลอดทั้งวันเจ้าที่หลายหน่วยงานกว่า 30 นายพร้อมอาวุธครบมือมีการพยายามตามหาตัวนะคะจนวางแผนรู้พิกัดจึงบุกเข้าช่วยตัวประกันได้ที่ห้างนาในป่าใกล้กับวัดถ้ำสายบาทตำบลหนองกุงทับม้าอำเภอวังสามหมอโดยทั้ง4คนผู้ต้องหาในจนมุมพร้อมกับมีการตรวจยึดของกลางเป็นรถยนต์อาวุธปืนตัวนางติ๋มซึ่งเป็นเหยื่อที่ถูกจับไปเรียกค่าไถ่ถูกทำร้ายร่างกายจนอาการบาดเจ็บสาหัสนะคะถูกตบด้วยด้ามปืนตอนนี้ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลวังสามหมอแล้วก็โรงพยาบาลกุมภวาปีค่ะ
เห็นมีรอยฟกช้ำที่ใบหน้าด้วยเหรอเขาติดหนี้เรามานานหรือยังครับ
นานแล้วค่ะพี่
เขาไม่ใช้เหรอหรือยังไงอะครับ
ก็ไม่เคยใช้เลยค่ะ เกือบ10 ปีแล้วค่ะ
แต่คนที่ติดเงินคือน้องสาวเขาไม่ใช่ตัวเขาใช่ไหมพี่แล้วทำไมเราต้องไปทำร้ายเขาอะครับพี่
ใช่ค่ะ ก็พี่เขาพูดไม่ดีกับหนูค่ะ ตอนนั้น เขาก็ด่าพ่อกับแม่หนูด้วยค่ะ
เขาด่ายังไงอะครับ
เขาเคยพูดไม่ดีแล้ว พ่อกับแม่หนูมาถามหา
เราแค้นเหรอครับพี่
ไม่ค่ะ ไม่ได้แค้นค่ะหนูแค่บันดาลโทสะเฉยๆค่ะ
บันดาลโทสะแล้วที่เอาตัวเข้าไปนี่คือเราตั้งใจให้เขาถึงแก่ชีวิตเลยไหมหรือว่าแค่
ค่ะ ไม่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 ค่ะ ไม่ค่ะ
อยากได้เงินคืนเหรอครับพี่
ใช่ค่ะ
โอ้นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ถึงขั้นมีการจับตัวไปเรียกค่าไถ่แล้วก็เข้าไปในป่านะคะเบื้องต้นตำรวจนำตัวผู้ต้องหาเข้าไปคุมตัวในโรงพักโดยมีการสอบปากคำอีกครั้งในวันนี้ไปสอบปากคำนางสาวจิรปรียานะคะถึงมูลเหตุการณ์ลักพาตัวตัวผู้ต้องหาเปิดเผยบอกว่าบ้านของผู้เสียหายเนี่ยเป็นหนี้มาเกือบ10
อืม
ปีตั้งแต่ ย้อนกลับไปแล้วก็ไม่ยอมใช้หนี้เลย จึงทวงถามแต่ก็ถูกบ่ายเบี่ยง ตัวเองเนี่ยยอมรับว่าที่ทำไปเพราะบันดาลโทสะโมโหที่ถูกด่าว่าถึงบุพการี คือพยายามอธิบายว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เรื่องนึง แต่ฝ่ายของลูกหนี้เนี่ยมีการด่าว่าแล้วก็ด่าทอบุพการีด้วย สุดท้ายลงมือทำร้ายร่างกาย ตอนแรกอ้างว่าตบนางติ๋มคนเดียว ส่วนนายบรรพตหรือเสียโกย แล้วก็พรรคพวกอีก2คนที่มาร่วมกันจับตัวนางติ๋มให้การยอมรับว่าลงมือลักพาตัวนางติ๋มจริง แต่ไม่ได้ทำร้ายร่างกายอ้างแบบนี้นะคะ นางแดงอายุ 79 ปี ซึ่งเป็นแม่ของนางติ๋มผู้เสียหายก็เปิดเผยบอกว่า รู้ข่าวว่าลูกสาวถูกจับเรียกค่าไถ่เกือบเป็นลม เกือบจะตายในวัดแล้วตกใจตั้งแต่เห็นข่าว ไม่คิดว่าเรื่องดังกล่าวจะเกิดกับครอบครัวตัวเอง สงสารลูกสาวคนโต เพราะว่าเพิ่งมาจากกรุงเทพมาเลี้ยงหลานที่บ้าน ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องกู้เงิน คือตัวน้องสาวเป็นคนกู้ แต่ว่าพี่สาวมาถูกจับตัวไป แม่บอกว่าลูกเนี่ยถูกจับตัวไปเรียกค่าไถ่แล้วก็ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บ ส่วนคนที่กู้เงินคือลูกสาวคนเล็ก ตอนนี้ไปทำงานที่ตุรกี ไปกู้เงิน 200,000 บาทตั้งแต่ปี 2511 แต่จู่ๆเจ้าหนี้ดันมาจับนางติ๋มซึ่งเป็นพี่สาวแล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วย พอจับไปก็มาเรียกค่าไถ่จากครอบครัว 170,000 บาท ตัวผู้เป็นแม่บอกว่าไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาให้ จากนั้นอีกฝ่ายก็โทรมาบอกว่าขอก่อน 30,000 บาทได้ไหม ผู้เป็นแม่ก็ยังไม่มีเงิน ตัดสินใจปรึกษาญาติพากันแจ้งความ วันนี้ต้องขอบคุณตำรวจที่ช่วยเหลือลูกสาวออกมาได้ค่ะ
ขอบคุณหัวหน้าที่พาแม่ไปที่ทำเอาลูก ยายเดี๋ยวขึ้นมาได้ขอบคุณหลายๆที่ได้จับลูกนี่ขอบคุณ
ครับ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 
ดีใจไหมครับแม่
โอ้ยบ่
ค่ะเดียวกันนักข่าวไปคุยกับนายพิชิตนะคะ เป็นสามีของคนที่กู้เงินก็คือน้องสาวของนางติ๋มเนี่ยเปิดเผยว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ยอมรับบอกว่าปี 2511 ตัวเองแล้วก็ภรรยาไปกู้เงินจากฝั่งเจ้าหนี้มา 200,000 บาทจริง ชื่อว่าเสียเดือนนะคะเจ้าหนี้เพื่อนำมาใช้หนี้ธกส.บังเอิญว่าเสียเดือนเนี่ยเคยรู้จักกันไม่คิดดอกเบี้ย แต่ภายหลังเสียเดือนถูกจับคดียาเสพติดในโกยซึ่งเป็นนายหน้าก็เลยมาทวงเงินแทน ส่วนตัวทางฝั่งของลูกหนี้บอกว่าอยากใช้กับเจ้าหนี้มากกว่า แต่ในโกยเนี่ยกลับมาทวงตัวเองก็ไม่กล้าใช้ เพราะกลัวว่าจะกลายเป็นหนี้2ต่อ จะกลายเป็นเงิน 400,000 บาท เรื่องนี้ล่าสุดพันตำรวจเอกรัฐพลชัยเพ็ญผู้กำกับการสภ.ชัยวานนะคะ ก็เปิดเผยว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงตอนนี้คือตอนนี้นางติ๋มตัวประกันที่ถูกแก๊งเงินกู้จับไป มีอาการบาดเจ็บสาหัส มีอาการเลือดคลั่งในสมองนะคะ เบื้องต้นส่วนตัวของผู้ก่อเหตุดำเนินคดี4ข้อหาทั้งเรื่องของการจับตัวเรียกค่าไถ่แล้วก็ทำร้ายร่างกายค่ะ
ครับ